เป็นเหล็กที่ตีง่ายนะครับ control ได้ง่ายสำหรับ ทั่ว ๆ ไปนะฮะ กับ ครับก็มีลูกที่นะฮะมันลูกที่นุ่มกับลูกที่ไม่นุ่มนะสำหรับก็แนะนำว่าถ้าต้องการระยะก็ตีลูก X
ครับ
ต้องการตีนิ่มบอล spin ผมว่าลูก S อะน่าจะบอลหยุดได้ดีกว่า
ครับ
นะฮะแล้วต้องอยู่ที่เราต้องการ เราควรจะรู้ว่ามือเราแบบไหนไงถ้ามือเร็วก็เอา X ไปก็ได้ระยะทางแต่ถ้า
ครับ
S ก็ตีนุ่มกับบอลที่แฟร์เวย์นิ่มๆหยุดได้ดีกว่า นะคิดว่าอย่างนั้น
เป็นไงบ้างครับ
แต่ว่า ก็ หัวมันจดง่ายฮะมันจดง่ายแล้วตีมุมได้ง่ายได้ control ได้ง่ายฮะไม่ยากก็ ถ้าลองแบบสไลด์แล้วก็ปรับตัวได้ง่ายขึ้นมันมุมเป็นหัวที่ตีได้ง่ายฮะไม่ยากอะไร นะฮะ กับก้านก็โอเคในราคาที่เหมาะสม
ครับ
กับที่ตัวฟูบุกิตัวใหม่นะคือราคาไม่สูงไม่ต่ำไปอย่างนี้สำหรับมือเล่นได้ครับ น่าจะเป็นตัวที่ทำมาตัวนั้นที่สีฟ้าที่ตัว AD ตัวนั้นฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ ถ้าตีก็หายนิดนึงแต่นี่เขาจะมันเป็น mid ใช่
ครับ
mid มันก็เลยสำหรับผมนะฮะมันอ่อนไปนิดนึงมาไม่ทัน
ครับ แต่หัวนี่โอเคเลย
หัวโอเคครับหัวจดง่ายตีง่ายฮะ
ทรงก็
สวยงามฮะทรงสวยงามทรงดีตีง่าย
สวยงาม 460 ซีซีนะครับแล้วก็ให้วิถีลูกที่ค่อนข้าง
นะครับ
ลอยโด่งง่ายสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่
ฮะฮะ
นะครับที่ต้องการforgiveness เยอะๆ
ครับ
นะครับจดสบายๆตีสบายๆนะครับ
ครับ
แต่อย่างพี่ก็ ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนก้านนิดนึงถ้าตัวนี้
ใช่ใช่การฮะ
นะเพราะก้านตัวนี้เอาไม่อยู่นะครับสำหรับ
ครับ
คนที่ speed เยอะๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นก้านฟูบุกินะครับอาจจะเหมาะกับคนที่ speed ประมาณ100 ไมล์ per hour ลงมา
ฮะต่ำกว่า100น่าจะโอเค
นะครับ ไม่งั้นจะเอาคุมไม่อยู่นะครับแต่เป็นก้านที่ถ้าคนที่
ครับ
speed น้อยลงมาเนี่ยพอใช้ก้านตัวนี้ดีดดีไกลแน่นอนนะครับ
ฮะ